ดนะคะชุดคำพูดที่เกี่ยวกับสิ่งชั่วร้ายคอมมิวนิสต์อนาธิปัตย์ไม่ใช่คนไทยทรยศต่อชาติเป็นหนอนบ่อนไส้เนี่ยเราจะรู้สึกคุ้นเคยกับชุดคำเหล่านี้มากนะคะเพราะว่ามันเป็นชุดคำที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยยังคงเอามาใช้อย่างสม่ำเสมอและกระบวนการนี้นะคะยังมาพร้อมกับการสร้างวาทกรรมรังเกียจนักการเมืองบวกกับการสร้างวาทกรรมที่บอกว่าคณะราษฎรคือคณะบุคคลที่ยึดอำนาจจากพระมหากษัตริย์มาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยอ้างว่าทำเพื่อประชาชนจากนั้นก็สร้างวาทกรรมที่บอกว่าสาระที่แท้จริงของการเมืองนะคะจะต้องไม่อิงอยู่กับการเมืองกระแสหลักจะต้องให้ความสำคัญกับการเมืองนอกระบบรัฐสภาแล้วน่าสนใจมากว่าแนวคิดนี้นะคะคนที่นำมาใช้เคลื่อนไหวครั้งแรกคือกลุ่มนวพลนะคะซึ่งเราจะเห็นว่ามันเป็นชุดคำคำเดียวกันกับกลุ่มประชาสังคม NGO ในยุคปัจจุบันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างของคนกลุ่มนี้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับ ความยอมรับนับถือในปัจจุบันนะคะเช่นฉัตรกุมารกบิลสิงห์นะคะสมเถาสุจริตกุลนะคะมีกลุ่มศิลปินแบบฤกษ์ฤทธิ์ติรวณิชซึ่งคนเหล่านี้ดูเป็นคนมีการศึกษานะคะดูเหมือนจะก้าวหน้าแต่แท้ที่จริงแล้วพวกนี้คือพันธมิตรของฝ่ายขวาจัดอนุรักษ์นิยมนะคะ กำเนิดสลิ่มกลุ่มที่2นะ